สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานปลายฝนต้นหนาวประจำปี
สวัสดีค่ะ
2567 นะครับ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่บ้านตะขุน
บ้านตาขุนอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่การจัดกิจกรรมปลายฝนต้นหนาวนะคะ
การ
ตอนนี้การ
เรียกสีของไก่ไม่ว่าจะเป็น
ตั้งบูธเนี่ยก็ 80% ได้แล้วนะครับ
80%
พี่พร
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมวันแรกนะคะ
อิงกับธรรมชาติ
27 ธันวาคม ตอนนี้นะคะก็มีการ
ครับ
เดี๋ยวไข่กาก็จะเป็น
ประกวดไก่สวยงามอยู่ด้วยนะคะแล้วระหว่างที่เรากำลังรับชมการประกวดไก่ชนสวยงามอยู่วันนี้เราจะพามาชมนะคะ
อิงกับไข่กา ขาวอย่างนี้ก็เป็นสีชี
ร้านต่างๆที่เป็นสินค้าโอท็อปนะคะของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โอ้อย่างวันนี้ 27 ธันวานี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่พร
เริ่มแรกเลยตอนเช้าที่พี่บอกเมื่อกี้ก็คือการประกวดไก่ชนสวยงามนะคะอยู่ทางขวามือของเราตรงนี้นะคะ
อ๋ออยู่ทางนู้นครับ
แล้วก็มีการแข่งขันฟุตบอลด้วย
อ่า
ตอนนี้แข่งฟุตบอลอยู่ที่โรงเรียนบ้านตาขุนวิทยานะคะ ที่สนามโรงเรียนบ้านตาขุนวิทยาค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพามาชมสินค้าในท้องถิ่นค่ะ
ครับ
เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวเรา
ตัวนี้คือ เขียวแต่
อ่า
มาดูร้านแรกนะคะ
ซุ้มแรกกันเลย
ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
กำลังตั้ง ตั้งใกล้เสร็จแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้คือสมุนไพรเกี่ยวกับอะไรคะ
อันนี้เป็นสมุนไพรเกี่ยวกับขมิ้นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าขมิ้นกลุ่มนี้ก็คือมาจาก อำเภอพนม
ค่ะอำเภอพนมนะคะ
อำเภอพนมค่ะ เพราะว่าเป็นขมิ้น GI
อืม
ยังไงคะยังไงคะอธิบายหน่อย
GI นี่คือยังไงครับ
คือ ขมิ้น GI เนี่ยเหมือนกับว่าไอ้ ภูเขาเรียกว่า
เป็นสัญลักษณ์ทางภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะ
ทางภูมิศาสตร์
ถ้าเกิดว่าที่ได้ข่าวมาก็คือขมิ้นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
อ๋อ
เราได้รับการขึ้นชื่อเป็น
ใช่
ถ้าบอลลูนเขาใช้ลม
อันดับที่ 5 ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ไฟลมร้อนใช่ไหม
แล้วก็มี
มันจะมีการแกว่งขึ้นมาจะมีลมรถอะไรเนาะ
ทุกตัวเนี่ยคือจะเราเอาขมิ้นเป็นตัว
คือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นำเสนออยู่ใน
ใช่ค่ะ
ขอความกรุณา
ตอนนี้ ก็คือวัตถุดิบสำคัญของมันก็คือตัว
มี
ขมิ้น
ขมิ้น
ค่ะ
โอ้
แล้วก็ตัวนี้ก็คือเหมือน
นะคะ
ด้านหน้านะครับด้านหน้าที่จุดที่กำลังจะใช้เป็นรางของบอลลูนรบกวน
ยกตัวอย่างเหมือนตัวเนี้ยทำเป็น สมุนไพรเพื่อสุขภาพ
ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะอันนี้
อันนี้เป็นช่วยเลือดแบบว่า คือ เป็น เขาเรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะถ้า
ยาอายุวัฒนะ
คือคนกินแล้วก็จะทำให้หนุ่มขึ้นแล้วก็แก้ปวดเอวปวดหลังอย่างเนี้ย
งั้นนี่ก็ต้องให้ตากล้องเยอะๆแล้วครับ <laughs>
ตากล้องนะตากล้อง
แต่ตัวเนี้ยคือมันสูตรโบราณ
ตากล้องนะมาใช้บริการได้นะคะ ค่ะ
มันสูตรโบราณเพราะว่าคือผสมว่านเป็น
สูตรโบราณด้วย
ผสมสัดส่วนว่านด้วย
ค่ะ
ว่านเป็นว่าน12ชนิดทั้งหมด
อืม
แล้วก็ ทำเป็นลูกประคบ
ค่ะ
ครับ
ลูกประคบ แล้วก็ลูกประคบไก่ชนด้วยมีลูกประคบไก่ชนด้วย
เข้ากับงานวันนี้เลยเข้ากับงาน
อ่าค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้
เนี่ย
ครับผม
เลยนะคะ
นี่คือลูกประคบไก่ชน
เหลือเวลา
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าการตัดสินทุกครั้งคณะกรรมการต้องละเอียดที่สุดครับ
ค่ะ แล้วก็ สมุนไพรแช่เท้า
เพื่อ
ช่วยผ่อนคลา
สมุนไพรแช่เท
ใช่ช่วย้
ย
า
ผ่อนคลายแต่ตัวเนี้ย
ใจของผู้ เข้าร่วมประกวด
คือ เราทำลูกประคบแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ตัวครีมนวดคลายเส้นแทนลูกประคบเลย
ครับ
ค่ะ
เวลาใช้เนี่ย คือไหนตัวเนี่ยเวลาใช้
อุ๊ยมี test ด้วย test ด้วย
ใช่ใช่เวลาใช้เนี่ยเราใช้หยด นวดแบบว่าทาแล้วก็มันจะไปนวดในตัวเองเลย
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อคือให้ซึมเข้า
แทนลูก
อยู่นะคะ
ซึมเข้าค่ะเนี่ย
กราบขอเรียนเชิญนะคะท่านที่จอดรถ
ซึมเข้าแล้วก็เหมือน ดีขึ้นอย่างนี้
อ่า
หน้าการ
ใช่ไหมครับคลายเส้น
เนี่ย
ประกวดขอความกรุณา
ว่าถ้าคนปวดนะ
รบกวนนะคะเคลื่อนย้าย
ค่ะ
คือคนปวดเราก็นวดทำอย่างเนี้ย
รถรถของท่านด้วยนะคะ ซึ่ง
คือคลึงคลึงคลึงแบบเนี้ย
เดี๋ยวบอลลูนกำลังจะมาแล้วนะคะ
แล้วก็พอคลึงเหมือนว่า
ต้องใช้พื้นที่บอลลูนแล้ว
กับผู้สูงอายุใช่ไหมถ้าเป็นผู้
ค่ะแต่หนูยังไม่สูงอายุนะ
ไม่ใช่ <laughs> เพราะว่ายังขาวยังสวยอยู่อันนี้ไม่ถูกแต่ว่าคนวัยทำงาน
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ๆบางทีออฟฟิศซินโดรม
แบบว่าออฟฟิศ ออฟฟิศ
อ่
ค่ะ
ซินโดรม
า
อาๆๆค่ะ
ก็ทาที่
เป็น
ตัวเบอร์ 3นี่
คอ
คุณครูอย่างนี้ทำเอกสาร
เรียกประดูเรา
อ๋อใช่
สอนหนังสือไม่
ใช่
ใช่ค่ะนั่งปวดเอวปวดหลังเนาะปวด
เมื่อยอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ
พอทาแล้วก็ทำอย่างนี้
ต้นคอ ค่ะ
คือถ้าปวดเข่าเนี่ย
ใช่
ครับ
เราลูบลูบลูบแล้วก็คลึงคลึงคลึงแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ มีนวดแผนไทยด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดิน
อ๋อมีบริการนวดแผนไทย
มีนวดแผนไทยด้วย
แต่ถ้าใต้เนี่ยก็จะเห
เนี่ย
เดี๋ยวเดินรอบงานนี้ก็เมื่อยก็
มานะครับ
ใช่
มาใช้บริการ
เนี่ย
มาใช้
นวด
เวลา
บริการได้
แต่ว่า
ทำเวลาทาแล้วก็จับแบบนี้
ตัวเบอร์ 2กับเบอร์3
ค่ะ
มันจะแยกกันนะครับตัวเบอร์ 2นี่คือ
คือมันจะ คลายเส้น
มีความอุ่นๆร้อนๆเกิด
จะเป็นคิวเรา
ใช่
ตัวเบอร์ 3นี่เป็น
ขึ้น
โทษนะ
ประดู่เรานะครับ
เนี่ยลูบเวลาออฟฟิศเป็นโรมก็ทาแบบนี้
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยรอยนิ้วใช่ไหม
ค่ะ
เอาแค่นี้พอ
อาโอเคค่ะนะคะเป็นยานวด
นั่นแหละ
เป็น
ลองดูไหม
ฝากร้าน
น้ำมันว่านนะครับ
น้ำมัน
แล้วก็สมุนไพรหลายตัวเลย
อา
ใช่ แล้วก็ตัวนี้
ใช่
สำหรับไก่ชน
ได้
หอมด้วยครับ
ใช่
สำหรับไก่ชน
เนี่ยขมิ้นอ้อย
ขมิ้นอ้อยเป็นวัตถุดิบหลัก
ใช่เนี่ยคือเหมือนว่าคนท้องอืดแล้วก็ปวดแล้วก็ลูบน้ำไก่ชน
เหรอคะ อา
อืมให้ไก่ชนแข็งแรง
ใช่เพราะว่ามันเป็นถ้าไก่เป็นแผลเป็นอะไรอย่างเนี้ย
เป็น
ค่ะๆช่วยสมานแผล
บอกว่ามาตีไก่ใต้ก็สวยแล้วนะคุณพูดนะ
คือช่วยสมานแผลไก่ด้วย
ฝากร้าน
ไก่ใต้นี่ก็สวยอยู่แล้วปรากฏว่า
ร้านก็
ฝากผลิตภัณฑ์ถ้า
ตัวที่เป็น
ค่ะ
สมมุติว่า
top ตัวที่เป็นซุปเปอร์สตาร์
เนี่ยอยากได้
มาประกวดวันนี้ก็
อยากสั่งอยากใช้ติดต่อทางไหนได้
ค่ะ
ถือว่า
คะฝากร้านนิด
ครับผม
ก็
หนึ่ง
น้อง
ทาง
สวย และส่วนใหญ่จะทานสนามชนด้วย
ทาง เฟซทางไลน์
ทางเฟซบุ๊ก
ทางเฟซบุ๊กแล้ว
Facebook Facebook อะไร
เฟซบุ๊ก
ก็ทางไลน์แล้วก็คือเบอร์โทร
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์
ฝากเบอร์ได้เลยครับ
ฝากเบอร์ได้เลยค่ะฝากเบอร์ได้เลยค่ะ
โทรก็
พี่น้องชาวภาคใต้ ที่แบบว่าทุกคนมาเนาะต้องไปประลองฝีมือกันนะคะมี
087-893-9619 นางหนูเรียงกีมจูดเป็นประธานกลุ่ม
ทั้ง
สมุนไพรนางไพร
อนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะ
สมุนไพรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขานาในแบรนด์นางไพรค่ะ
กีฬา
แบรนด์นางไพรนะคะ
แบรนด์นางไพรค่ะ
ส่งทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศ
ใต้เองก็มีส่งออกไป
อา นะคะสนใจนะคะก็
ถ้าสนใจก็ติดต่อได้
กัมพูชา
ติดต่อได้นะคะเฟซบุ๊กชื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็มี
คะ
Facebook ก็นางหนูเรียงกีมจูด
ที่เป็น
อานะคะค้นหาได้เลยสมุนไพรนางไพรอะไรแบบนี้ก็
เวียดนาม ก็บริการจัดส่งโดยร้านสหมิตรนี่นะครับนะใคร
Facebook ก็วิสาหกิจชุมชนบ้านเขานาใน
วิสาหกิจชุมชนบ้านเขานา
ที่
วิสาหกิจชุมชน
ใน นะ
คิดว่า
บ้านเขานาใน
คะค้นหาได้เลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ
จะทำธุรกิจนะครับค้าขาย
ใช่
สมุนไพรนางไพรของ
แต่คิดไม่ออกเอ๊ะถ้าฉัน
ค่ะ
บ้านเขานาใน
มีของดีฉัน
บ้าน
อำเภอพนม
ส่ง
เขานาใน
จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่
ได้เลยได้เลย
ค่ะ
ะ
แล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์ก็
ด้วยความยินดีเลยนะคะ
คือเหมือนเครื่องแกงผงสำเร็จรูป
ตัวนี้สวยมาก
อื
สำหรับคนที่
ม
แต่
อยู่คอนโดหรือว่าอยู่แบบ
ต้องมาดูนะครับว่าสีอย่างนี้ที่เรา ไม่ค่อยจะเรียกในตำราภาคกลางเขาเรียกสีอะไร
ถ้าซื้อไปต่างประเทศก็ แบบมันไม่ เสีย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่กะปิ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วไปถึงก็ปรุงได้เลยใส่หม้อได้เลย
สำเร็จรูป ปรุงได้เลยค่ะ ใช่ค่ะนี่คือเครื่องแกง
ค่ะ
อืม
ผงสำเร็จรูป
อา
สำเร็จรูป
เหมาะค่ะกับสาวคอนโดหนุ่มคอนโด
คือแพคเกจจิ้งก็น่ารักนะครับ
ใช่ๆนะคะ
รูปรูป
ค่ะ
รูปทรงดูดี
โอเคค่ะ
เป็นไงทาแล้วยัง
หอมมากเลยครับ
อาเนี่ยมีความร้อนๆอุ่นๆ
มีความหอมหอม แสดงว่า
เดี๋ยวถ้า
สันหลังดำ
ถ่ายเสร็จก็มานวดบริการได้
ปลายหนดำใช่
ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็เรียนเชิญมาเยี่ยมชมได้นะ
ได้ค่ะ
ได้
ครับ
เยี่ยมชมได้นะคะ
ค่ะ
อยู่ตรงลานบอลลูน
อยู่ ใช่ลานบอลลูนอยู่หน้าเวทีเลยนะคะอยู่
ตัวนี้
ครับผม
หน้าเวทีควายไทยไก่ชนเลย
ตัวนี้สีนี่ตัวนี้สี
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คร
ค่ะขอบั
สำหรับ
บ
คุณมากเลยค่ะ
สมุนไพรนางไพรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใต้
ไปร้านถัด
เรามา
ฝากนางไพรด้วย
ไปนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
นี่นางไพรคราวนี้นางขมิ้น
อันนี้นางขมิ้นอันนี้อะไรเอ่ยขมิ้นเหมือนกันเลยวัตถุดิบเหมือนักันเลยสวัสดีค่
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้ใต้เรียกหมอนกระดูกแจ้
ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนขมิ้นปลอดสารพิษนะ
นกแจนะ นกแจ
อา
ครับ
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ของขมิ้นชันบ้านตาขุนก็จะมีขมิ้นชันพริกไทยดำ
ขออัดอีกทีนะครับคณะ
ค่ะ
ขมิ้นชันผสมพริกไทยดำค่ะ
กรรมการ
แล้วก็จะมีขมิ้นชันผงแล้วก็เป็นขมิ้นชันแคปล้วนๆค่ะ
สวยเหลือเกินครับ
แล้วก็เป็นชาขมิ้น
อืม
แล้วก็จะเป็นสบู่ขมิ้นผสมมะขามค่ะ
ค่ะ
ตัว signature ของร้านนะคะก็คือจะเป็น ขมิ้นพริกไทยดำ
ตัวต่อไปนี้ก็จะเป็นเขียวเรานะครับ
คือเป็นสินค้า GI
เขียวเราหมอนแจ้
เป็นเราใช้ขมิ้น GI ของจังหวัดสุราษฎร์บวกกับพริกไทยดำ
แจ้ชบา
GI ของจังหวัดตรัง
ยังไม่ถือว่าเป็นเขียวเรา
อ๋อ
เป็น
อ๋อ
ตัว GI 2 ตัวมา mix กันค่ะ แล้วก็หลายหลายคนสงสัยทำไมต้องเอาพริกไทยดำผสม
ค่ะ ทำ
เขียวเรา
ใช่ไหมคะพริกไทยดำอะค่ะจะช่วยให้
อืมค่ะ
ตรงหัวกับตรงหลังนี่คนละสี
ร่างกายของเราสามารถดูดซึมสารเข้าไปใช้ได้ เยอะกว่าที่เราทานเป็นตัวธรรมดาค่ะ
อ๋อคือถ้าคู่กันปุ๊บ
ค่ะ
ใช่ทานคู่กันมันพลังมันจะเพิ่มขึ้น
พลังเพิ่มขึ้น
อา
ใช่ค่ะ
อืมประสิทธิภาพดี
ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพเพิ่ม
ขึ้น
คูณ 2
ขึ้นค่ะ
นี่หัวปีก
ส่วนตัวผงนะคะ ตัวผงอันนี้เป็นอเนกประสงค์ค่ะทานได้ขัดผิวได้ทำกับข้าวได้ค่ะ จะอยู่ในตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีขมิ้นชันสด มีไข่ขมิ้น ตัวไข่ขมิ้นตัวนี้จะหายากนิดนึงนะคะ
อ๋อขอชม
ไข่ขมิ้น
ถ้า ใช่ค่ะ
อ่า
ถ้าสนใจก็หายากนิดนึง
มันอยู่ส่วนไหนของต้นคะอยู่
มันจะอยู่ที่ตัวนี้เลยค่ะ
นี่ครับ
อยู่ที่ตัวแง่ง แต่ว่ามันจะมีรากออกไปค่ะ
ค่ะค่ะ
มีมันจะมีตามรากแบบนั้นนะคะ
อ๋อโผล่ออกมาอย่าง
ค่ะ
อย่า
นี้
ยกเดี๋ยว
อ๋อโผล่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
<laughs>
ใช่
อา
จากแง่งๆเขา
ค่ะ ใช่แต่ว่ามันจะไม่ได้มีทุกหลุมนะคะ มันจะไม่ได้มีทุกหลุม
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสบู่
ครับ
<chuckles> สบู่ค่ะ
เป็น ตัวนี้ก็เป็นสบู่ขมิ้นผสมมะขาม แต่ว่าอันนี้จะเป็นสบู่น้ำมันค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมัน
ไก่แบบ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นขมิ้นผสมมะขามเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกลีเซอรีน
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือทำไมสีเหลืองกับสีส้ม
ถ้าจะไปฝึกที่ฟาร์มผมยินดี
ครับ
สีไม่เหมือนกันสงสัยใช่ไหมคะ
นะครับยินดี
ครับผม
<laughs> ตัวนี้ใช้เป็นผงขมิ้นค่ะ ใช้เป็นผงขมิ้น ส่วนตัวนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันขมิ้น ส่วนคุณภาพถามว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันค่ะ
ครับตัวนี้เขาเรียกอะไรครับ
อยู่ที่คนชอบสี อยู่ที่สีที่ชอบกลิ่นทุกอย่างคือเหมือนกันค่ะ
เอ๊ะแล้วเวลาเราไปใช้สบู่เนี่ยมันช่วยอะไรบ้างครับ
สบู่นะคะ มันจะช่วยเรื่องแพ้ผดผื่นคันค่ะ น้ำกัดเท้าได้ อันนี้คือพิสูจน์กับตัวเองนะคะ คนที่แพ้ง่าย
ผม
ภาคใต้
ผิวแพ้ง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ คือใช้ตัวนี้คือจะดี
แล้วอย่างตัวนี้อะครับที่มิกมะขามเข้ามา
ที่มีมะขามเข้ามาก็คือมันคล้ายๆว่าเราจะไปสครับในตัวเหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนตัวดำกว่านี้นะ
อ๋อ
ขอตามตรงว่า
ให้ผิวสวยใส
เฮ้ยอยากให้ดูรูปเมื่อก่อนจัง <laughs> ตอนนี้ใสขึ้นนิดนึง
<laughs> เนี่ยใช้ปุ๊บสวยปั๊บ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ต้องแวะเข้ามาลองใช้ดูใช่ไหมครับ
แวะเข้ามาได้ลองใช้ดูค่ะมาสอบถามได้
อย่างนี้ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้
คือถ้าหน้าอย่างนี้เนี่ยเป็นไก่ใต้เนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่
อันนั้นสี่ ก้อนละ 40 ค่ะ
อ๋อราคาไม่แพงด้วย
สวย มาก
ใช่ค่ะหยิบ
นะครับ
ตัวหนึ่งเป็น
จับต้องได้ค่ะ ก้อนหนึ่ง
เหนือกว่ากระหนกแจ้ไหมครับ
ใช้ได้นานนะคะฟองเยอะใช้น้ำน้อย
เหนือกว่ากระหนกแจ้ครับ
ครับผม
นี่คือเกณฑ์การตัดสินนะครับ
ใช้ได้นานอยู่ค่ะ
ครับ
ช่องทางการขาย
ขายปลีกขายส่งทุกคนสวยหมด
ขายทั้งปลีกขายทั้งส่งนะคะ
ว่า
คือ เหมือนนี่แหละเป็นวิสาหกิจซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ให้กับพี่เขาไปแปรรูปต่อของแนนก็คือ ถ้าติดต่อได้ก็คือทางเพจ สมุน ขมิ้นชันเขาวงขมิ้นชันที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
ขมิ้นชันเขา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใครอยากรับไปขาย
อยากรับไปขายก็คือติดต่อผ่านพี่เขาก็ได้ค่ะ เพราะว่าราคาของเราก็จะเหมือนกัน ก็คือติดต่อผ่านเพจนี้ได้ หรือว่าเป็นเบอร์โทร
ครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
0980529194 ได้ค่ะ ID Line พร้อม หน้าเพจก็เป็นสมุนไพรขมิ้นชันที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
ประชาสัมพันธ์ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เลื่อนรถของท่านนะครับบริเวณหน้า
ถ้ายังไงก็โทรมาก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าขมิ้นของวงอ่ะ จะมีการแอบอ้างเยอะถ้าโทรมาแล้ว
ค่ะ
เต็นท์การแข่งขันไก่
ก็ ได้ยินเสียงเจ๋วๆแบบนี้ก็คือ
ชนสวยงามนะครับ
ใช่เลยถูกทางแล้วถูก
น่าจะถูกคนแล้วแหละ <laughs> ค่ะ
<laughs>
ทางแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้บอลลูนของเรา
นี่ก็
โอเคค่ะ
เริ่ม
ครับขอบคุณมากนะคร
ได้ค่ะยังไงขอบคุณนะคัะ
บ
สู่ท้องฟ้าแล้วนะครับ
ร้านถัดไปค่ะ
ร้านถัดไป
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ยังไม่
ก็จะเป็น วิสาหกิจชุมชนภายใต้การอนุรักษ์
ของท่านเดิน
พันธุกรรมพื้นบ้าน ทุ่งตาหนอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของทุ่งตาหนอน
มี ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ของทุ่งตาหนอนเราจะแปร รูปสมุนไพรทุกชนิดเราเป็นโครงการของสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช แล้วก็จะแปรเป็นเครื่องสำอางแล้วก็ ยาสามัญประจำบ้าน
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นโลชั่นสบู่ สบู่เหลวแชมพูนะคะ แล้วก็ เราก็อนุรักษ์พันธุ์ขมิ้น แล้วก็อันนี้คือน้ำขมิ้นกลั่น ตัวนี้ค่ะเป็นน้ำขมิ้นที่
อ๋อ
ถ้าเรากินขมิ้นที่เป็นแคปซูลหรือเป็นผงเราต้องรอการย่อยแล้วก็การซึม
ครับ
การดูดซึมอ่าค่ะ
และอันนี้กินปุ๊บก็รู้เลยค่ะ แล้วก็หายเหมือนกับกรดไหลย้อนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
กินปุ๊บก็หายปั๊บเลย
ค่ะ
ค่ะการซึมซับมันเร็ว
เพราะว่ากลั่นมาแล้วสีก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นสีใสเลย
เป็นสีใสค่ะ
ก็คือเป็นน้ำมันดูดซึมได้เร็วกว่า
สรรพคุณทางยาก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็เหมือนกันเหมือนกับขมิ้นทุกอย่างค่ะแล้วก็จะเป็นเครื่องสำอางก็จะเป็นโลชั่นพวกนี้ค่ะแล้วก็ส่วนที่เหลือจากการกลั่นเนี่ยค่ะเราก็
ค่ะ ค่ะ
เพื่อป้องกันความผิดพลาดเจ้าของไก่
จะเอามาทำเป็นไข่เค็มนะคะ
สามารถมาจับไก่ออกจากถุงให้
ภายใต้แบรนด์มิ่งฟ้านะคะ
ค่ะแบรนด์มิ่งฟ้านะคะ
น้องๆ ที่คนละคอก็ได้นะครับ
อันนี้ก็คือนำมาพอกไข่เค็ม
เพราะว่าเดี๋ยว
นำมาพอกไข่เค็มเหลือจากทำนี้แล้วก็
ค่ะ
อะไร
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำมัน
เข้าใจ
เราจะส่งโรงงานเราจะ
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ส่งไปที่โรงงานเครื่องสำอาง
ครับ
ส่วนเอาไปเชื่องมาจับมือนะครับ
พวก aromatherapy พวกนั้นนะคะแล้วก็จะส่งไป
อ่า
ต่อหนึ่งแล้วก็มาเป็นน้ำแล้วก็มาเป็นไข่เค็ม
เหมือนเราเป็นต้นน้ำผลิต
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กลั่นน้ำมันขึ้นมา
เป็น ใช่ค่ะ
อืม
เป็นทุกอย่างคือต้นน้ำค่ะ
เป็นทุกอย่างเลยแล้วก็ปลายน้ำด้วยมีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ใช่สมาชิกก็ปลูก
ใช่
ด้วย
ขมิ้นสดด้วย
ก็นำขมิ้นนั้นมาแปรรูป
แปรรูปแล้วก็ขาย
ค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นการส่งเสริม
ใช่ค่ะ
การสร้างราย
กันในชุมชน
ใช่
ในชุมชนให้
นะคะอา
ค่ะปี
สร้างอาชีพด้วยนะครับ
ใช่ค่ะปีนี้เราขยายเป็นเครือข่ายไปในทุกอำเภอที่เป็นลงทะเบียน GI
ค่ะ
อ๋อถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับโครงการหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทั้งแบบช่วยอนุรักษ์สมุนไพรพื้นบ้านของเราไว้ด้วย
สมุนไพรพื้นบ้าน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการ
ขมิ้นชัน
ที่เป็นโครงการอนุรักษ์อยู่แล้วแล้วก็
โครงการอนุรักษ์โดยตรง
ค่ะ
เราก็เอามาอนุรักษ์ก่อน
เลย
ค่ะ
แล้วก็ ต่อยอดเป็นเชิงธุรกิจเป็นเชิงเศรษฐกิจ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นขมิ้น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
เป็นหัวใจหลักเหรอครับหรือว่ามีหลายตัวครับ
มีหลายตัวแต่ถ้าช่วงฤดูนี้เป็นช่วงฤดูของขมิ้น
ค่ะ
พอมาช่วงแล้ง
อ๋อ ครับ
อา
ธันวาถึงเมษายน
เมษา
เป็นช่วงที่เราจะขุดขมิ้นเราก็จะทำขมิ้นเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็จะนำขมิ้นมา present
อ
ใช่
สดๆเลย
า
ที่เราจะสวนแต่ถ้าเป็นฤดูกาลอื่นเราก็จะไปทำอื่นกัน
ครับผม
อ๋
อ๋อหลากหลาย
เราไปแปรรูปเป็นลูกประคบอันนี้ก็จะ
อใช่ๆ ค่ะ
ของสสจจังหวัดสุราษฎร์ธานีโรงพยาบาลท่าฉางอันนี้
ค่ะๆ
ก็จะเอาจากกลุ่มนี้ค่ะ
เอ๊ะอันนี้
เอาเป็นน้ำอ้อยที่เราคั้นเองแล้วก็ปลูกเองคั้นเองกันใน
อ๋อ
ค่ะ
ชุมชนนะคะ
ก็อยู่ในชุมชนเหมือน
ครับผม
ค่ะเพราะว่าเราอนุรักษ์เราทำทุกอย่าง
กัน
ทำหลายอย่าง
ทำหลายอย่างแล้วก็มีพืชหลายชนิดที่อนุรักษ์ก็เอามาใช้
ค่ะ ค่ะ
หมุนเวียนเป็นพืชหมุนเวียนนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรภายใน
ประโยชน์เป็นพืชหมุนเวียนค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ชุมชนของเราเองท้องที่ของเราเอง
ก็สร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปีช่วงนี้มีขมิ้นก็ทำขมิ้นช่วงที่ไม่มีขมิ้นก็
ใช่ ก็ทำขมิ้นไปค่ะ ทำ
ทำ
แสดงว่า
อื่นใช่ทำอื่น
อ้อยทำอื่นอา
สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยไหมครับ
เอา ไม่ค่ะเราเพิ่งเรามีสมุนไพร มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแต่มันมีช่วงหนึ่งที่
ครับ
เริ่มจะ
คนหลงลืมไป
คนหลงลืมแล้วก็
ค่ะ
หายไปจากชุมชนในการใช้
ชุมชน
หน้าสวยมากแต่ว่า
หรือการงอกการปลูกเนี่ยมันหายไปแล้วก็
ครับ
วันหนึ่งก็ปี53ค่ะสมเด็จพระเทพเสด็จ
ครับ
ท่านถามว่าปลูกอะไรไว้บ้างแล้วลูก
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าโอ๊ยปลูกไว้เยอะแยะหมด
อ
<laughs>
ท่านบอกว่าอย่าปลูกไว้แค่อนุรักษ์นะ
า ค่ะ
ให้ปลูกไว้แล้วใช้ประโยชน์
อ
อืม
วันหนึ่งลูกก็ไม่ต้องอนุรักษ์แล้ว
า ค่ะ
ถ้าเราเอามาใช้ประโยชน์ลูกจะได้นำประโยชน์ของมันนั่นแหละค่ะเอามาปลูกต่อ
มาต่อยอดนะคะมาต่อ
มาต่อยอด
โอ้สร้างธงตัด
ยอดเป็นรายได
จาก
สอนได้ดี
ใช่ค่ะจาก
้
ครับ
วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะก็เวลา9
10
13 ปี 13 ปีเนี่ย13
13 ปี
ปีหลังจากนั้นเราก็มีผลิตภัณฑ์แล้วก็มีผลิตภัณฑ์มีรายได้ปีนึงก็ประมาณ2 ล้าน
โอ้โฮ
ให้กับชุมชนใช่ค่ะ
ถือเป็น
ค่ะ
พระมหากรุณาธิคุณ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
แน่นใช
ชุมชน
นะคะสร้างอาชีพด้วยสร้างรายได้ด้วยนะ
่
ใช่
คะช่วยเหลือกันบางคนเขาว่างงานนะคะเราก็ชวนกันเข้ามาวิสาหกิจใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช่แค่ว่างงานตอนนี้ วิถีของชุมชนเริ่มเปลี่ยนเมื่อ
เปลี่ยนไป
ค่ะ
ก่อนเราปลูกยางพารา
ครับ
ค่ะ
เรากรีดเสร็จทำแผ่นยาง
ครับผม
ค่ะ
เสร็จตอนเย็นเราไม่มีเวลาตอนนี้เราปลูกปาล์ม15
ใช่ค่ะ
วันเราจะทำงานหนึ่งครั้ง
1ครั้งใช่ค่ะใช่ๆ
ครับ
เวลาที่เหลือค่ะ
ค่ะ
จะได้เอามา
ประกอบอาชีพนี้
บัญชี
อ๋
นี้
อ๋อ
อใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์สร้างรายได้ด้วยแล้วก็ชุมชนเข้มแข็ง
ใช่สร้างรายได้ด้วยนะคะ
ชุมชนเข้มแข็งค่ะ
ครับ ครับงั้นฝากช่องทางติดต่อได้เลยครับ
โอ ใช่ค่ะ ฝ
เพจแบรนด์ทุ่งตาหนอนนะคะ
ทุ่งตา